เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 333 ความคาดหวังของเจียงเซิน จัวเฟยจิงซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกของป่าทึบอันเขียวชอุ่ม สีสันลายพรางล่องหนบนชุดรบราชันพยัคฆ์แปรเปลี่ยนไปมาอยู่ตลอดเวลา ช่วยให้มันผสานกลมกลืนกับป่าไม้รอบข้าง จนแยกไม่ออก ค่ายกลปกปิดซ่อนเร้นกางม่านพลังป้องกันที่มองไม่เห็นไว้รอบกาย ปิดกั้นการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ และปฏิกิริยาโลหะทั้งหมดอย่างสมบูรณ์แบบ จัวเฟยจิงมั่นใจว่าสามารถหลบเลี่ยงจากการตรวจค้นของอาวุธวิเศษทุกประเภท และนี่ยังเป็นเพียงที่หลบซ่อนแห่งที่3ที่มันจัดเตรียมไว้ มันจัดเตรียมสถานที่หลบซ่อนไว้ทั้งหมด9แห่ง นอกจากนี้ยังมีถ้ำใต้ดินที่เชื่อมต่อถึงกัน5แห่ง ยืดขยายออกไปในทุกทิศทาง มีแม่น้ำใต้ดิน2สายไหลผ่าน ช่วยให้สามารถหลบหนีไปตามแม่น้ำได้ไกลหลายสิบหลี โดยไม่มีผู้ใดสังเกตเห็น ในสถานที่ซ่อนตัวและถ้ำใต้ดินทั้งหมด มันวางกับดักจำนวนมากเอาไว้ เพื่อจัดการกับหุ่นรบสัตว์สงครามโดยเฉพาะ นอกจากนี้ยังติดตั้งอาวุธวิเศษต่อต้านอากาศยานมากมาย ซ่อนไว้ตามสถานที่ต่างๆ ขอเพียงส่งกระแสความคิดเปิดใช้งาน ก็สามารถยิงกระสวยสงครามพึ่งพิษให้ตกลงมาได้ นับตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนจนถึงยามนี้ จั่วเฟยจิงยุ่งวุ่นวายเป็นเวลา5ชั่วโมงเต็ม ไม่ได้หยุดพักแม้แต่ชั่วแวบเดียว ก่อนจะสามารถเปลี่ยนพื้นที่ทั้งหมดให้กลายเป็นสนามรบกองโจรขนาดใหญ่ถึงเพียงนี้ได้ มันกำลังเฝ้ารอการปรากฏตัวของเรือรบผลึกวิเศษอย่างอดทน ราวกับนายพรานที่ฉลาดปราดเปรื่องที่สุด อดทนรอให้สัตว์ร้ายที่ร้ายกาจที่สุดก้าวเข้าสู่กับดักสังหาร มันจะใช้การต่อสู้ที่ดุเดือดตระการตาที่สุดล้างความอัปยศจากศึกประลองลูกแก้วบินเมื่อครึ่งเดือนที่แล้ว ให้ทุกคนได้ประจักษ์ชัดว่าผู้ใดกันแน่ที่แข็งแกร่งที่สุด มีเสียงระเบิดดังกึกก้องมาจากที่ห่างไกล เรือรบผลึกวิเศษจอมคลั่งทลายคลื่นหยุดนิ่งอยู่ที่ขอบฝาเป็นเวลานาน ดูจากการระดมยิงที่ดุเดือดเลือดพล่านถึงเพียงนี้ เกรงว่าเรือรบลำนั้นจะต้องค้นพบชุดรบผลึกวิเศษมากกว่าหนึ่ง อาจบางทีทั้งหมดถูกจัดการไปแล้ว เพียงไม่ทราบว่าในจำนวนนั้นมีหลี่เหยารวมอยู่ด้วยหรือไม่ เมื่อนึกถึงอีแรงที่ขับชุดรบกระดูกทมิฬผู้นั้น จัวเฟยจิงเริ่มหงุดหงิดรำคาญใจขึ้นมาทันที รอดูกันไปเถอะข่าวที่แล้วเจ้าแค่โชคดีเท่านั้นคราครั้งนี้ข้าจะใช้กำลังทั้งหมดบดขยี้เจ้าให้จมธรณี ในเวลานี้เองพลันมีเสียงกรอบแกบดังขึ้นในช่องสื่อสารจัวเฟยจิงตกตะลึงผึ่งเพลิดเพื่อประสิทธิผลในการปกปิดซ่อนเร้นในระหว่างการซ้อมรบทางศูนย์บัญชาการจะตัดการสื่อสารกับชุดรบผลึกวิเศษทั้ง4หลีกเลี่ยงไม่ให้เรือรบผลึกวิเศษตรวจพบการเปลี่ยนแปลงของคลื่นพลังปราณจากการติดต่อสื่อสารแต่ยามนี้ช่องการสื่อสารเมื่อถูกเปิดใช้งานเกรงว่าจะมีความหมายเพียงประการเดียวเท่านั้นศึกการซ้อมรบสิ้นสุดลงแล้วจริงดังคาดซุ้มเสียงที่เหนื่อยล้าของซูเปอร์โนวาเจียงเซินดังออกมาจากช่องสื่อสาร เฟยจิงออกมาเถอะมันจบแล้ว จัวเฟยจิงงงงันวูบจากนั้นอุทานอย่างยินดีจบแล้วหรือว่าชุดรบผลึกวิเศษอีก3ชุดล้วนถูกจับกุมกันหมดแล้ว แต่พอกล่าวออกจากปากมันยังรู้สึกว่าไม่ถูกต้องมีหนำซ้ำช่องทางการสื่อสารก็เงียบงันไปเป็นเวลานานจนกระทั่งจัวเฟยจิงเข้าใจว่าการสื่อสารถูกตัดขาดไปแล้วแต่แล้วได้ยินซูเปอร์โนวาเจียงเซินกล่าวเสียงแผ่วเบา ไม่ใช่เช่นนั้นที่จริง คือเรือรบจอมคลั่งทลายคลื่นได้สูญเสียขีดความสามารถในการสู้รบไปแล้ว ว่ากระไร จัวเฟยจิงตัวแข็งทื่อกล้ามเนื้อใบหน้ากระตุกอย่างรุนแรงคล้ายว่าแม้แต่มันเองก็ไม่ทราบว่าสมควรทำหน้าอย่างไรซูเปอร์โนวาเจียงเซินทอดถอนใจอธิบายว่า มีชุดรบผลึกวิเศษผู้หนึ่งแย่งชิงกระสวยสงครามพึ่งพิษปลอมตัวเป็นทหารของกองทัพสหพันธ์แทรกซึมเข้าไปในเรือรบจากนั้นบุกเข้าไปในสะพานเดินเรือปฏิบัติการปลิดศีรษะแม่ทัพเป็นผลสำเร็จ ตามคำนวณของศูนย์บัญชาการมันมีโอกาสมากกว่า 61% ที่จะสังหารผู้บัญชาการหนิงเฟิงผู้บัญชาการสูงสุดของเรือจอมคลั่งทลายคลื่นได้สำเร็จ แม้ว่าการลอบสังหารแม่ทัพจะล้มเหลวแต่มันยังมีโอกาสอีก 93% ที่จะสังหารเจ้าหน้าที่ของหน่วยบัญชาการและผู้ควบคุมเรือรบเกือบทั้งหมดทำลายแผงควบคุมเรืออย่างรุนแรงทำให้เรือรบผลึกวิเศษสูญเสียขีดความสามารถในการสู้รบอย่างสิ้นเชิงดังนั้นการซ้อมรบถือว่าสิ้นสุดลงแล้วเจ้าออกมาเถอะ จัวเฟยจิงพูดไม่ออกใบหน้าของมันราวกับน้ำแกงสารพัดชนิดที่ถูกนำมาผสมรวมกันสีหน้าแปรเปลี่ยนกลับกลายไม่หยุดยั้งหลังจากนั้นสักครู่คอยกัดฟันกรอดเข็นเสียงลอดไรฟันทีละคำ เป็นหลีเหยาใช่หรือไม่ เจียงเซิงพยักหน้ามิผิดเป็นอีแหลงหลีเหยา ในขณะนี้ดวงอาทิตย์สีแดงลอยขึ้นจากหุบเขาสาดไล่ไปตามเส้นขอบฟ้าส่องทะลุเมฆดำอันมืดมนคล้ายปลดปล่อยกระบี่ลำแสงหนึ่งนับหมื่นสายพุ่งไปอย่างท้องฟ้าไร้ขอบเขตวันใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้ว หลังจากคำประกาศยอมรับความพ่ายแพ้ของหนิงเฟิงราวกับว่าพายุเยือกแข็งที่มีอุณหภูมิ-100 องศาเพิ่งพัดผ่านศูนย์บัญชาการบรรยากาศคล้ายถูกแช่แข็งทุกคนร่างแข็งทื่อด้วยลมน้ำแข็งที่มองไม่เห็นกระทั่งดวงตายังไม่กระพริบแต่ส่วนลึกในใจของพวกมันกำลังจะปะทุขึ้นดังภูเขาไฟระเบิดมีความแตกตื่นตระหนกประหลาดใจสับสนงุนงงโกรธแค้นอับอายชื่นชมแทบทุกความรู้สึกกำลังจะระเบิดออกมาอารมณ์ความรู้สึกที่สลับซับซ้อนไหลเวียนอยู่ในใจของพวกมันราวกับธารหินหลอมเหลวที่เดือดพล่านเรือรบผลึกวิเศษถูกศัตรูแทรกซึมทำลายไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสนามรบไม่เช่นนั้นสหพันธ์คงกรีธาทัพเข้าสู่อาณาเขตมืดมนเสียนานแล้วใหญ่ต้องเสียเวลาเสริมสร้างแนวป้องกันในทางตอนใต้ของทุ่งร้างใหญ่เช่นทุกวันนี้ อย่างไรก็ตามตลอดหน้าประวัติศาสตร์ของกองทัพสหพันธ์ศัตรูร้ายกาจที่สามารถบุกเข้ามาทำลายเรือรบผลึกวิเศษอย่างน้อยต้องเป็นจอมมารร้ายในระดับราชาอสูรขึ้นไปทั้งสิ้น ผู้ใดจะคาดคิดว่าผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีระดับสูงผู้หนึ่งกับชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากซึ่งมีราคาถูกที่สุดในสหพันธ์ซึ่งหลายคนเห็นว่าไม่ต่างจากซากทองแดงกับเหล็กผุกลับสามารถพิชิตสัตว์ประหลาดเหล็กยาวเกือบ300 เมตรซึ่งติดตั้งปืนใหญ่ทลายฟ้าขนาดยักษ์คู่หนึ่งและปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี้12กระบอกในทุกๆหน้าจอกำลังฉายย้อนภาพการต่อสู้ของชุดรบกระดูกทมิฬซ้ำแล้วซ้ำเล่าเริ่มจากการใช้อานุภาพการยิงสุดเกรี้ยวกราดของปืนกลหนักเทพอัคคี6ลำกล้อง3หัวถล่มกระสวยสงครามผึ้งพิษลำหนึ่งตกลงพื้นภายในครึ่งวินาทีต่อมามันทะลวงฝ่าการปิดล้อมของตาข่ายกระสุนปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี้กระบี่บินนับไม่ถ้วนรวมถึงป้อมปืนแม่เหล็กผลึกวิเศษขนาดเล็กจำนวนมากบุกเข้าทำลายประตูใหญ่ของเรือรบผลึกวิเศษด้วยพลังปานครึ่งหนึ่งในเตาปฏิกรณ์ผลึกวิเศษจนถึงการใช้ระบบตั้งเวลาระเบิดตัวเองของชุดรบผลึกวิเศษกำจัดหน่วยจู่โจมที่ทรงพลังที่สุดบนเรือรบผลึกวิเศษในคราวเดียวฉากเหตุการณ์ทั้งหมดราวกับใช้เข็มร้อยสลักตึงลงไปในเซลล์สมองของแต่ละคนอย่างลึกล้ำเชื่อว่าจะไม่มีผู้ใดลืมลงอีกเป็นเวลานานโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่นักหลอมสร้างและผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดของกองทัพได้ทำการศึกษาระบบระเบิดตัวเองของชุดรบกระดูกทมิฬอย่างละเอียดถี่ถ้วนในที่สุดได้ข้อสรุปออกมาจากการวิเคราะห์ของพวกมันแม้ว่าระบบระเบิดตัวเองของหลี่เหยาจะใช้ผลึกวิเศษธรรมดาเป็นหลักแต่ในพื้นที่อันคับแคบจำกัดซึ่งไม่มีช่องทางให้พลังงานได้ระบายออกแรงระเบิดสามารถบดขยี้ห้องโดยสารในบริเวณโดยรอบไม่น้อยกว่า10ห้อง และด้วยรูปขบวนที่หนาแน่นแออัดของหน่วยจู่โจมในเวลานั้น มีความเป็นไปได้มากที่พวกมันจะถูกระเบิดทำลายทั้งหมด โดยไม่มีผู้รอดชีวิตแม้แต่คนเดียวสำหรับบรรดาผู้บำเพ็ญตนในหน่วยจู่โจม เนื่องจากพวกมันต้องเข้าใกล้กับชุดรบผลึกวิเศษมากที่สุด จึงต้องเผชิญกับแรงระเบิดในระยะใกล้ที่สุดเช่นกัน แม้ว่าจะเปิดใช้งานม่านโล่พลังปราณได้ทันเวลา เกรงว่ายังคงไม่มีส่วนช่วยอันใด รายงานการวิเคราะห์ชุดนี้ทำให้ทุกคนได้สติขึ้นมาอีกครั้ง สายตาร้อนผ่าวหลายสิบคู่ มองไปยังคณะผู้แทนของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วง ขอแสดงความยินดีด้วย หลังจากนั้นไม่นาน ผู้บำเพ็ญตนจากมหาวิทยาลัยซิงเหวินเดินเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับหยวนหมานชิวเป็นคนแรก ชุดรบกระดูกทมิฬนับเป็นชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมาก ที่มีสมรรถภาพเลิศล้ำยิ่งนัก ช่วยให้เซียนเกราะที่บ้าคลั่งที่สุด กระทำการอันเหลือเชื่อที่สุดได้สำเร็จ ผู้บำเพ็ญตนจากสามสำนักกระบี่เลื่องชื่อ ทอดถอนใจยาว จากนั้นเข้ามาร่วมชื่นชมยินดีและอวยพรให้แก่วิทยาลัยการสงครามต้าห่วงเช่นกัน มีเพียงคณะผู้แทนจากมหาวิทยาลัยเสินไห่เท่านั้น ที่ดูเหมือนจะถูกกดทับด้วยน้ำทะเลหนักหลายร้อยล้านตัน จมอยู่ในความเงียบงันเป็นเวลานาน ในใจของพวกมันยอมเต็มไปด้วยความไม่ยินยอมพร้อมใจ ชุดรบราชันพยัคฆ์ของพวกมันยังไม่ทันได้แสดงฝีมือแม้แต่น้อย แต่การซ้อมรบกลับสิ้นสุดลง ภายใต้พฤติการอันบ้าคลั่งของชุดรบกระดูกทมิฬ นี่มันช่าง ชวนให้ขับข้องใจโดยแท้ ทุกคนทั้งเศร้าโศกทั้งขุ่นเคือง หันมามองซูเปอร์โนวาเจียงเซินเป็นตาเดียว สีหน้าคล้ายทำอะไรไม่ถูกอยู่บ้าง เจียงเซินสูดลมหายใจลึก เดินไปยังหยวนหมานชิว กล่าวอย่างเคร่งขรึมจริงจัง ศิษย์พี่หญิงหยวน เป็นความผิดของข้าเอง ในพิธีไว้อาลัยศาสตราจารย์ม่อเสวียนข้ากล่าวว่าโครงการกระดูกทมิฬจะไม่มีวันประสบความสำเร็จ แต่ความเป็นจริงได้พิสูจน์แล้วว่าข้าเป็นฝ่ายผิด โครงการกระดูกทมิฬประสบความสำเร็จอย่างงดงาม และชุดรบกระดูกทมิฬก็เป็นชุดรบผลึกวิเศษที่มีประสิทธิภาพสูงมากจริงๆ เมื่อข้าผิดก็ต้องยอมรับผิด ศิษย์พี่หญิงหยวนข้ามาเพื่อกล่าวขออภัยต่อท่าน รวมถึงขออภัยต่อศาสตราจารย์ม่อเสวียน คณะอาจารย์ และนักศึกษาแห่งภาควิชาหลอมสร้าง วิทยาลัยการสงครามต้าห่วงทุกคน ศิษย์พี่หญิงหยวน เมื่อท่านพบกับหลีเหยาโปรดนำคำขออภัยของข้าไปบอกต่อมันด้วยข้าเคยบอกว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย ในภาควิชาหลอมสร้างของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วง แต่ปรากฏว่ามันเติบโตขึ้นมาเป็นนักหลอมสร้างที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ระบบระเบิดตัวเองที่มันออกแบบและสร้างขึ้นเองนับเป็นหนึ่งในอาวุธวิเศษประเภทระเบิดที่ดีที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นมา แต่ว่า ชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากเป็นเพียงหนึ่งในอาวุธวิเศษจำนวนมากมายเหลือขนานับเท่านั้นชัยชนะของพวกท่านในครั้งนี้อย่างมากที่สุดก็แค่หมายความว่าภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงของท่านมีคุณสมบัติที่จะท้าทายภาควิชาหลอมสร้างมหาวิทยาลัยเสินไห่ของเรา หากพวกท่านต้องการเอาชนะพวกเราอย่างแท้จริงโปรดนำอาวุธวิเศษที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นออกมา ข้าจะตั้งตารอคอยอยู่เสมอรอคอยที่จะได้แข่งขันกับศิษย์พี่หญิงหยวนและคนรุ่นใหม่ที่โดดเด่นเช่นอีแรงหลี่เหยาในโลกแห่งอาวุธวิเศษ เบื้องหน้าของจอภาพมายาแสงสาดส่องเงาทอทาบบัดเดี่ยวมืดบัดเดี่ยวสว่างตามแต่ภาพที่เปลี่ยนแปลงในหน้าจอเหยินซิงเป่ยยืนนิ่งงันอยู่ตรงนั้นราวกับเรือรบที่สูญเสียพลังต่อสู้ทั้งหมดไปแล้วซางกวนเชอตบไหล่มัน เหล่าเปยไม่ต้องผิดหวังถึงเพียงนั้นเจ้าสมควรทราบอยู่แล้วว่าในการสู้รบจริงไม่มีทางที่เรือรบผลึกวิเศษจะล้วงลึกเข้าไปในแนวรบข้าศึกตามลำพังคนเดียวมันจะต้องเป็นรูปขบวนทัพเสมอหากมีศัตรูเข้าใกล้ในลักษณะนี้มันผู้นั้นจะถูกเป่าเป็นจุนด้วยการยิงของเรือรบผลึกวิเศษหลายลำหรืออาจจะหลายสิบลำดังนั้นเรื่องนี้แทบเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นในการต่อสู้จริงเจ้าก็อย่าได้คิดมากเกินไปแล้ว เหยินซิงเป่ยเหลือบมองสหายเก่าแวบหนึ่งเข็นเสียงยังเย็นชา ซางกวนเจ้ากับข้าคบหากันมานานหลายสิบปีไม่ว่าความล้มเหลวที่เลวร้ายขนาดไหนพวกเรามิใช่ว่าไม่เคยเผชิญพบมาก่อนข้าเหยินซิงเป่ยดูเหมือนคนใจเสาะที่ไม่อาจยกขึ้นวางลงได้อย่างนั้นหรือ ข้าเพียงแต่ มันหยุดชะงักไปชั่วขณะจากนั้นโบกมืออย่างขุ่นข้องรำคาญกล่าวว่าช่างเถอะช่างเถอะไม่สนทนาเรื่องนี้แล้วไปดูเด็กหนุ่มที่เพิ่งจะแสดงปาฏิหาริย์ผู้นั้นกัน อีแหลงหรีเหยาน่าสนใจนักน่าสนใจนัก ศูนย์การแพทย์ของกองเรือที่5หลี่เหยาแช่อยู่ในสารละลายสารอาหารพลังงานสูงสีเขียวเข้มดวงตาหลับพริ้มลงเล็กน้อย ร่างลอยขึ้นขึ้นลงลงเป็นจังหวะทั่วร่างของมันปกคลุมไปด้วยรอยแผลใหญ่น้อยนับไม่ถ้วนแทบไม่มีผิวหนังที่สมบูรณ์กล้ามเนื้อแห้งลีบเส้นโลหิตปริแตกดูซูบผอมจนเห็นกระดูกในการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ว่าพลังกายพลังใจหรือปณิธานความมุ่งมั่นล้วนถูกรีดเค้นออกมาใช้จนเกินขีดจำกัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการบุกฝ่าขึ้นเรือรบมันต้องเผชิญกับการโจมตีของปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอีและกระบี่บินนับไม่ถ้วนนับว่าเป็นช่วงเวลาที่หนักหนาสาหัสที่สุดแม้ว่าสังขารร่างกายของมันจะถูกหล่อหลอมด้วยยอดวิชาพันค้อนร้อยหลอมแต่ภายใต้การใช้งานอย่างบ้าบินเกินกำลังเช่นนี้ย่อมได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นกัน ตามคำกล่าวของแพทย์ที่ทำการรักษาร่างกายของมันราวกับถูกเรือรบผลึกวิเศษที่พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วเหนือเสียงชนใส่ตรงๆก็มีปาน เคล็ดวานกลืนกินดูดกลืนหลี่เหยาอ้าปากกว้างกลืนกินสารละลายสารอาหารพลังงานสูงอย่างรวดเร็วขณะเดียวกันรูขุมขนทั้ง 36,000 จุดทั่วร่างก็เปิดกว้างถึงขีดสุดพลังงานและพลังโอสถทั้งหมดในสารละลายสารอาหารพลังงานสูงถูกดูดกลืนอย่างบ้าคลั่งเส้นโลหิตเส้นลมปราณและกล้ามเนื้อที่แห้งลีบเสียหายเริ่มทำการซ่อมแซมตัวเองด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าความเข้มข้นของสารละลายธาตุอาหารลดลงเร็วมาก ความแข็งแรงของกระดูกกล้ามเนื้อและเส้นโลหิตของมันกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอัตราการเต้นของหัวใจและการหายใจเริ่มกลับเป็นปกติ สารละลายธาตุอาหารที่เพียงพอให้คน3คนใช้ฟื้นฟูร่างกายเป็นเวลา1วัน1คืนกลับถูกมันดูดกลืนหมดสิ้นภายใน10นาทีขีดความสามารถเช่นนี้เหนือล้ำกว่าผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีทั่วไปมากยอดฝีมือของวิทยาลัยการสงครามตาห่วงช่างน่าสะพรึงกลัวโดยแท้ ค่าตัวเลขที่แปรเปลี่ยนอย่างบ้าคลั่งบนหน้าจอและอัตราการฟื้นฟูร่างกายที่เหนือมนุษย์ของหลี่เหยาสร้างความตื่นตะลึงให้แก่แพทย์และพยาบาลของกองเรือที่5ไม่น้อย